สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพี่ผักบุ้งกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพี่ผักบุ้งนะคะ ก็ไปตลาดอตก.มานะคะ แล้วก็เจอนี่เลยค่ะ ปูนึ่งนะคะ น่ากินมากๆนะคะ วันนี้พี่ผักบุ้งจะมารีวิวถึงคุณประโยชน์ของปูกันนะคะ ว่ามีอะไรค่ะ โดยปูนี่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของระบบภูมิต้านทานนะคะ เนื้อปูจะเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ และแถมนะคะนี่เลยยังมีตัวที่ชื่อว่าซิลิเนียมค่ะ รวมทั้งไรโบฟลาวีนนะคะ เป็นธาตุหลักทั้งสองจำพวกนี้นะคะ ที่มีอยู่รวมทั้งมีการเชื่อมโยงกับการปรับแก้แนวทาง การทำงานของระบบภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็คุ้มครองโรคเรื้อรังได้ดีเลยค่ะ และในตัวกุ้งนะคะ นี่นอกจากที่พี่ผักบุ้งนะคะ จะซื้อปูนึ่งมาแล้วนะคะ ยังเห็นกุ้งเผานะคะ น่ากินมากๆนะคะ และนี่เลยนะคะ กุ้งค่ะ มีโปรตีนมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินจำนวนมากค่ะ เช่นแคลเซียม ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียม ซึ่งการได้รับโปรตีนและวิตามินที่เพียงพอต่อร่างกายนะคะ จะช่วยป้องกันภาวะนะคะ ที่จะเกิดกระดูกเสื่อมได้ดีด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะ ดูเลยค่ะภาพนะคะ เนื้อปูเน้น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 กันเลยค่ะ โดยนะคะในตัวของอันนี้นะคะ ก็ยังจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกระดูกนะคะ ส่งผลให้เพิ่มมวลของกระดูกนะคะ ไม่เปราะง่าย หลีกเลี่ยงการชะลอการเกิดอาการหลักนะคะ ของโรคกระดูกพรุนได้ดีนะคะ และนี่นะคะก็คือภาพกุ้งเผานะคะ บอกเลยนะคะว่าน่ากินมากๆเลยนะคะ โดยในตัวกุ้งเผาเนี่ยนะคะ ก็ยังจะมีไอโอดีนที่สูงนะคะ ช่วยควบคุมพลังงานร่างกายของคนเราค่ะ ที่ไม่สามารถผลิตไอโอดีนขึ้นมาเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องหาตัวช่วยเสริมนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเสริมไอโอดีนของเราให้เพียงพอต่อร่างกายด้วยนะคะ และกุ้งนะคะก็ยังมีสารคาโรทีนอยด์ค่ะ ที่ชื่อว่าแอสตาแซนทินอยู่มากนะคะ ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพดีค่ะ ที่ช่วยลดสัญญาณแห่งวัยของผิวที่เกิดจากแสงแดดและรังสี UVA ได้ด้วยนะคะ โอ้อันนี้พี่ผักบุ้งก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ากุ้งนะคะก็ยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของผิวพรรณของเราได้อีกด้วยนะ พี่ผักบุ้งคิดว่ามีแต่พวกผักผลไม้หรือว่าเนื้อปลาเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆที่จะช่วยเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพของผิวและสุขภาพของผิวเรานะคะ ไว้เพื่อนๆนะคะหันมาซื้อกุ้งมารับประทานกินกันนะคะ เพื่อบำรุงดูแลสุขภาพนะคะ ให้ดีๆกันไปเลยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่บุ้งจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันอีกนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ